สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะวิชาภาษาอังกฤษเสริมค่ะ เราจะมาเรียนกันในเรื่อง What can he or she do? แปลว่าเขาหรือเธอสามารถทำอะไรได้ค่ะ โครงสร้างประโยคคำถามวันนี้นะคะ เราจะใช้คำถามว่า What can he or she do? What can he or she do? คำว่า what แปลว่าอะไร Can แปลว่าสามารถนะคะ he or she แปลว่าเขาหรือเธอ do แปลว่าทำค่ะ เมื่อนำมารวมกันนะคะ ก็จะแปลว่า เขาหรือเธอสามารถทำอะไรได้ และโครงสร้างประโยคคำตอบนะคะ เราจะตอบว่า he or she can ตามด้วย action verb ค่ะ ก็คือเขาหรือเธอสามารถ แล้วก็ตามด้วยคำกริยานั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราไปทบทวน action verb ที่เราได้เรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ Eat with chopsticks. Eat with chopsticks แปลว่ากินด้วยตะเกียบ Play the guitar. Play the guitar แปลว่าเล่นกีตาร์ Draw a picture. Draw a picture แปลว่าวาดภาพค่ะ Ride a bike. Ride a bike แปลว่าขี่จักรยาน Fly a kite. Fly a kite แปลว่าเล่นว่าวค่ะ Skateboard. Skateboard แปลว่าเล่นสเก็ตบอร์ด Play with a teddy bear. Play with a teddy bear แปลว่าเล่นตุ๊กตาหมี Read comics. Read comics แปลว่าอ่านหนังสือการ์ตูนค่ะ Skip. Skip แปลว่ากระโดดเชือก Roller skate roller skate แปลว่า เล่นรองเท้าล้อเลื่อน หรือรองเท้าสเก็ตนั่นเองค่ะ กลับมาที่ประโยคที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ เมื่อเราเจอคำถามว่า What can he or she do? เขาหรือเธอสามารถทำอะไรได้ เราก็จะตอบว่า he or she can แล้วก็ตามด้วย action verb ที่เราได้ทบทวนกันไปเมื่อกี้นี้ค่ะ เอ๊คุณครูเห็นหลายคนมีเครื่องหมายคำถามอยู่บนหัวเลยนะคะ ว่าเราจะใช้ he หรือ she ตอนไหนกันแน่ ไม่ยากเลยค่ะเด็กๆ ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ เราจะใช้คำว่า he ที่แปลว่าเขาค่ะ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเราจะใช้คำว่า she ที่แปลว่าเธอนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมทบทวนความเข้าใจไปพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ คุณครูจะแอบกระซิบบอกเด็กๆว่า วันนี้คุณครูมีแขกรับเชิญมาเต็มไปหมดเลยค่ะ จะเป็นใครกันบ้างนะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะคะ แขกรับเชิญคนแรกของคุณครูก็คือองุ่นนั่นเองค่ะ องุ่นกำลังกระโดดเชือกอยู่ใช่ไหมคะเด็กๆ องุ่นเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องใช้คำว่า she เก่งมากเลยค่ะ ถ้าเราอยากถามองุ่นว่า เธอสามารถทำอะไรได้ เราก็จะถามว่า What can she do? เราใช้ she ก็เพราะว่าองุ่นเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ คราวนี้เราก็จะตอบว่า เธอสามารถกระโดดเชือกได้ใช่ไหมคะ เราก็จะต้องตอบว่า she can อะไรคะเด็กๆ กระโดดเชือกในภาษาอังกฤษ ใช่แล้วล่ะค่ะ เราจะต้องตอบว่า she can skip แปลว่าเธอสามารถกระโดดเชือกได้เก่งมากเลยค่ะ มาต่อกันที่แขกรับเชิญคนที่สองของคุณครูนะคะ คือเด็กชายอิคคิวนั่นเองค่ะ อิคคิวเป็นผู้ชายใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องใช้คำว่า ใช่แล้วค่ะ เราจะต้องใช้คำว่า he เก่งมากเลยค่ะ คราวนี้นะคะ ถ้าเราจะถามว่า เขาสามารถทำอะไรได้ เราก็จะต้องถามว่า What can he do?
เมื่อถาม he เราก็ต้องตอบ he ใช่ไหมคะ เราอยากบอกว่าเขาสามารถเล่นสเก็ตบอร์ดได้ เราก็จะต้องบอกว่า he can skateboard เก่งมากเลยค่ะ แขกรับเชิญคนต่อมาของคุณครูนะคะก็คือ เด็กหญิงพอใจนั่นเองค่ะ พอใจนะคะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ พอใจเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องใช้คำว่า she นะคะ เมื่อเราอยากถามว่า เธอสามารถทำอะไรได้ เราก็จะต้องนำคำว่า she ไปใส่ในประโยคใช่ไหมคะ เราก็จะต้องถามว่า What can she do? คราวนี้นะคะ เมื่อคำถามถาม she เราก็ต้องตอบ she ใช่ไหมคะ เราจะตอบว่า เธอสามารถเล่นกับตุ๊กตาหมีได้ เราก็จะตอบว่า She can play with a teddy bear. She can play with a teddy bear. เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เริ่มได้กันแล้วใช่ไหมคะ ไปกันต่อเลยค่ะ เอ๊ะคุณครูได้ยินเสียงดนตรีมาจากไหนนะ อ๋อ นี่ไง ปูเป้กำลังเล่นกีตาร์ให้พวกเราฟังอยู่ ว่าแต่ปูเป้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ปูเป้เป็นผู้ชายใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องใช้คำว่า he เก่งมากเลยค่ะ คราวนี้นะคะเราอยากถามว่า เขาสามารถทำอะไรได้นะคะ เราก็จะต้องนำคำว่า he ไปใส่ในประโยคค่ะ เราก็จะถามว่า What can he do? จากภาพนะคะเราจะเห็นว่าปูเป้กำลังเล่นกีตาร์ให้พวกเราฟังอยู่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถาม he เราก็จะตอบว่า he ค่ะ คราวนี้เราก็จะพูดว่า He can play the guitar. He can play the guitar. ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆ ต่อมานะคะมาพบกับศิลปินตัวน้อยค่ะ ที่มีชื่อว่าเอิญนะคะ เอิญเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะเด็กๆ ใส่กระโปรงแบบนี้ก็ต้องเป็นผู้หญิงแน่นอนเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้คำว่า she คราวนี้นะคะ ถ้าเราอยากถามว่า เธอสามารถทำอะไรได้นะคะ เราก็จะต้องถามว่า What can she do? เพราะว่าเอิญเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ เราก็ต้องใช้คำว่า she ค่ะ เมื่อถาม she เราก็ต้องตอบ she ใช่ไหมคะเด็กๆ เราจะบอกว่าเธอสามารถวาดภาพได้นะคะ วาดภาพภาษาอังกฤษก็คือ draw a picture ใช่ไหมคะ เราจะบอกว่าเธอสามารถวาดภาพได้ เราก็จะต้องตอบว่า She can draw a picture. She can draw a picture. เยี่ยมมากเลยค่ะ เริ่มคล่องกันมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ มาต่อกันที่คนถัดไปเลยค่ะ เอ๊ะคุณครูเห็นอะไรแวบๆอยู่ด้านบนนะ อ๋อ พอกำลังเล่นว่าวอยู่นี่เองค่ะ หน้าเข้มแบบนี้ พอจะต้องเป็นผู้ชายอย่างแน่นอนเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องใช้คำว่า he ใช่ไหมคะเด็กๆ ถ้าเราอยากถามว่าเขาสามารถทำอะไรได้นะคะ เราก็จะต้องถามว่า What can he do? What can he do? คราวนี้นะคะเราก็จะตอบว่าเขาสามารถเล่นว่าวได้ใช่ไหมคะ เราก็จะบอกว่า He can fly a kite. He can fly a kite. แปลว่าเขาสามารถเล่นว่าวได้นั่นเองค่ะเด็กๆ มาต่อกันที่แขกรับเชิญคนสุดท้ายของคุณครูค่ะเด็กๆ กำลังยิ้มแป้นขี่จักรยานอยู่เลยค่ะ ก็คือนิกนั่นเองนะคะ นิกเป็นเด็กผู้ชายใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องใช้คำว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะต้องใช้คำว่า he ใช่ไหมคะ ถ้าเราอยากถามว่าเขาสามารถทำอะไรได้นะคะ เราก็จะต้องถามว่า What can he do? What can he do? เมื่อถาม he เราก็ต้องตอบ he ใช่ไหมคะ เราจะบอกว่าเขาสามารถขี่จักรยานได้นะคะ เราก็จะต้องพูดว่า He can ride a bike. He can ride a bike. ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรบ้างคะ การถามคำถามโดยใช้โครงสร้าง What can he or she do?
ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้วนะคะ อย่าลืมทำแบบทดสอบหลังเรียนให้คุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ตั้งใจเรียนนะคะเด็กๆ ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ